สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนพรชัยสารมาจากห้องม.6/14เลขที่11ค่ะ
และดิฉันนางสาวน Naphaksaran ประเทืองทินม.6/14 เลขที่ 26 ค่ะ
เพื่อนๆทราบกันหรือไม่คะว่าอาณาจักรโรมันมีอะไรบ้าง เกิดขึ้นได้อย่างไร และล่มสลายอย่างไรค่ะ
เอ๊ะ อาณาจักรโรมันเป็นยังไงเหรอคะ
งั้นเรามาดูคลิปนี้กันเลยนะคะ เพราะพวกเราได้รวบรวมข้อมูลมาแล้วค่ะ
เย้
ชาวโรมันเป็นกลุ่มชนที่อาศัยอยู่ในแหลมอิตาลี เมื่อประมาณ 753 ปีก่อนคริสต์ศักราช ชาวลาตินได้สร้างกรุงโรมขึ้น และได้ทำการขับไล่ชาวอีทรัสกันจนสำเร็จ ลักษณะอารยธรรมโรมันคือได้รับอิทธิพลมาจากกรีก ชาวโรมันเป็นนักปฏิบัติต่างจากชาวกรีกซึ่งเป็นนักคิด อาณาจักรโรมันระยะแรกปกครองแบบสาธารณรัฐ สมัยจักรวรรดิโรมันเป็นยุคที่เจริญสูงสุด แพร่ขยายดินแดนได้ทั่วยุโรป สุดท้ายจักรวรรดิโรมันล่มสลาย เพราะถูกชนเผ่าเยอรมันบุกทำลาย ทำให้ยุโรปเข้าสู่ประวัติศาสตร์สมัยกลาง ลำดับเหตุการณ์พัฒนาการของอารยธรรมโรมัน ชาวโรมันเป็นพวกอินโดยูโรเปียน กลุ่มที่อพยพเข้ามาถูกเรียกว่าอิตาลิก ชาวโรมันมีนิสัยเด่นคือชอบทำการรบและการปกครอง อีกทั้งยังเป็นนักคิดและนักปฏิบัติ การปกครองของโรมันแบ่งออกเป็น2ยุค ได้แก่ โรมันในสมัยสาธารณรัฐ มีผู้นำคนสำคัญคือจูเลียสซีซ่าร์ มีความสามารถด้านการรบ อีกทั้งยังเคยรบชนะกรีก อียิปต์ เอเชียไมเนอร์ แอฟริกา และสเปน โรมันในสมัยจักรวรรดิเริ่มต้นขึ้นเมื่อตอนที่ออตเตเวียนขึ้นปกครองโรม จึงเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบกษัตริย์ และสถาปนาตนเองเป็นกษัตริย์ ชื่อว่าออกุสตุสซีซาร์ และโรมันยังเคยถูกชนเผ่ากอตมารุกราน จักรพรรดิคอนสแตนตินจึงแยกโรมันออกเป็นสองส่วน คือฝั่งตะวันตก ศูนย์กลางอยู่ที่กรุงโรม และฝั่งตะวันออก ศูนย์กลางอยู่ที่กรุงคอนสแตนติโนเปิล
อารยธรรมเด่นๆของอาณาจักรโรมันนะคะหนึ่งก็คือศิลปะโรมันค่ะ ได้รับอิทธิพลมาจากกรีกนะคะ แต่ว่าได้พัฒนาให้มีรูปแบบเป็นของตนเอง ซึ่งแสดงออกถึงความยิ่งใหญ่โอ่อ่าหรูหรา ซึ่งต่างไปจากกรีกค่ะที่มีรูปแบบเคร่งครัดแล้วก็ตายตัว ประณีตและแสดงออกซึ่งจิตวิญญาณมากกว่าโรมัน ทั้งนี้เพราะปรัชญาแห่งการดำเนินชีวิตต่างกันค่ะ ในขณะที่กรีกมีพื้นฐานเน้นปรัชญาพุทธิปัญญาเป็นเป้าหมายสูงสุด แต่โรมันมีเป้าหมายอยู่ที่ความสุขค่ะ เพราะมีหลักปรัชญาแบบประโยชน์นิยมและสุขนิยมเป็นพื้นฐาน โรมันจึงสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมารับใช้จักรพรรดิและประชาชนค่ะ โรมันเป็นนักดัดแปลงที่เก่งกาจค่ะ มรดกของโรมันเนี่ยได้ตกทอดให้แก่คนในยุคปัจจุบันได้ใช้เป็นจำนวนมากค่ะ อาณาจักรโรมันจึงเป็นแหล่งวัฒนธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกที่น่าศึกษาและก็อนุรักษ์ไว้เป็นมรดกโลกค่ะ 2นะคะ โรมันเป็นพวกที่ไม่นิยมการปั้นรูปปั้นเน้นสัดส่วนแบบกรีกค่ะ แม้ว่าจะได้รับอิทธิพลทางศิลปะจากกรีก แต่ว่าโรมันก็นำมาปรับใช้ให้เหมาะสม แล้วก็เน้นการใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดค่ะ ชาวโรมันจึงมีความสุขกับวัตถุนิยม แล้วก็มีความภูมิใจในความยิ่งใหญ่ของตนค่ะ 3 นะคะ มีประมวลกฎหมาย 12 โต๊ะ คือกฎหมายที่เน้นเรื่องความเสมอภาคของประชาชนทุกคนในโรมันค่ะ และก็เป็นรากฐานของกฎหมายในยุคปัจจุบันด้วยค่ะ 4 นะคะ มีการสร้างสถานที่เด่นๆหลายอย่าง เช่น สนามกีฬาโคลอสเซียม ประตูชัย สะพานและท่อลำเลียงน้ำค่ะ 5. ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ก็จะรู้ว่าอาคารส่วนใหญ่ของชาวโรมันเนี่ยเป็นรูปโค้งหรือว่าทำหลังคาเป็นรูปโดมนะคะ เพราะเชื่อว่าวงกลมเนี่ยเป็นรูปแบบที่ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนพระเจ้าค่ะ 6 นะคะ วรรณกรรมที่เด่นๆนะคะ เช่น มหากาพย์อีเนียสค่ะ
ผลงานที่สำคัญที่เป็นรากฐานอารยธรรมของชนชาติยุโรปมีดังนี้ การปกครองและกฎหมาย โรมันเป็นชนชาติแรกที่ก่อตั้งระบบสาธารณรัฐ กฎหมาย 12 โต๊ะ และประมวลกฎหมายของจักรพรรดิจัสติเนียน จึงได้มาเป็นรากฐานของกฎหมายที่ใช้ในยุโรปต่อมา สถาปัตยกรรม โรมันไม่นิยมสร้างวิหารถวายเทพเจ้าขนาดใหญ่อย่างกรีก แต่สร้างอาคารต่างๆ เพื่อประโยชน์ใช้สอยของสาธารณชน งานด้านสถาปัตยกรรมจะเน้นความใหญ่โต แข็งแรง ทนทาน และมีประตูโค้ง หลังคาแบบจั่วเป็นโดม
ด้านประติมากรรมนะคะ สะท้อนบุคลิกภาพมนุษย์สมจริงตามธรรมชาติค่ะ สัดส่วนสวยงามเหมือนสมัยกรีกเลยค่ะ แต่ว่าจะแกะสลักรูปเหมือนของบุคคลสำคัญสำคัญค่ะ เช่นจักรพรรดิ นักการเมือง โดยเฉพาะในท่าครึ่งท่อนบนค่ะ ด้านภาษานะคะ ใช้ภาษาลาตินเป็นทั้งภาษาพูดและก็ภาษาเขียนเลยค่ะ ซึ่งต่อมาเป็นพื้นฐานของภาษาประจำชาติต่างๆ เช่น ภาษาฝรั่งเศส อิตาลี สเปน และโปรตุเกส เป็นต้นค่ะ ด้านการคมนาคมนะคะ ชาวโรมันได้ชื่อว่าเป็นชาติแรกที่รู้จักการสร้างถนนเพื่อประโยชน์ในการปกครองค่ะ สมัยจักรวรรดิโรมันเป็นยุคที่เจริญสูงสุด สร้างถนนทั่วทั้งจักรวรรดิ โดยได้สมญานามว่าถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรมค่ะ สาเหตุที่ทำให้อาณาจักรโรมันล่มสลายนะคะ ช่วงสุดท้ายของจักรวรรดิโรมันนั้น โรมันได้เสื่อมลงด้วยปัจจัยหลายประการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ การแย่งชิงอำนาจของจักรพรรดิ การลุกรานของพวกอนารยชนทางภาคเหนือของอิตาลีค่ะ ชนเผ่าต่างๆเนี่ยกระจายอยู่กันโดยทั่วไปเลยค่ะ ชนเผ่าต่างๆมีการลุกรานโรมันมาตั้งแต่ก่อนคริสตกาล แต่ว่าพ่ายแพ้ให้โรมันมาโดยตลอดค่ะ ในปีคศ 373 นะคะ ฮั่นได้ยกทัพข้ามแม่น้ำโวลก้ามาลุกรานพวกกอธทำให้พวกกอธหนีลงมาบริเวณแคว้นเทสของโรมันค่ะ และเข้าโจมตีแคว้นเทส และในคศ 378 จักรพรรดิวาเลนของโรมันได้ยกทัพเข้าต้านทานที่เมืองเอดริอาโนเปิล แต่ว่าแพ้แล้วก็เสียชีวิตค่ะ ทำให้ชื่อเสียงด้านการรบที่ไม่เคยแพ้ของโรมันเนี่ยต้องเสื่อมลง และอานารยชนเผ่าต่างๆก็ค่อยๆลุกลามจักรวรรดิอยู่บ่อยๆ จนราวปีคศ 410 พวกโกธเยอรมันสายเหนือได้เข้ารุกรานในโรม คศ 450 พวกฮั่นซึ่งเป็นมองโกเลียสายหนึ่งได้ยกทัพมารุกรานโรมันค่ะ 14 นะคะ เยอรมันอีกพวกก็คือพวกแวนดัลส์ค่ะ ได้ยกทัพเข้ามาข้ามช่องแคบยิบรอลตาร์ซึ่งอยู่ระหว่างสเปนและก็แอฟริกา เข้ายึดครองสเปนและคาร์เทจอนารยชนอื่นๆ จนกระทั่งในคศ 476 นะคะ ถือเป็นการสิ้นสุดของจักรวรรดิ เมื่อจักรพรรดิองค์สุดท้ายคือโรมิลุส ออกุสตุส ถูกถอดถอนจากบัลลังก์โดยแม่ทัพโรมันเชื้อสายเยอรมันค่ะ จากนั้นอำนาจจักรวรรดิก็ยิ่งอ่อนแอลง เป็นผลทำให้เมืองต่างๆนะคะ แข็งข้อแล้วก็พร้อมใจกันสถาปนาตนขึ้นเป็นอาณาจักรใหม่ทั่วยุโรปค่ะ